เราจะมาทำฝ้าทีบาร์กันนะครับ เราจะมาเซาะบังใบของแผ่นทีบาร์นะครับ แผ่นทีบาร์ตัวนี้มันจะเป็นบังใบนะครับสี่ด้านสี่ด้านทั้งหมด แต่เวลาเราเก็บเศษ มันเก็บเศษ เก็บเศษของเขา มันจะต้องมาเซาะแผ่นใหม่นะครับ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเซาะให้ดู พอแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทาสีอีกที ตัวนี้ซ้อดีๆหน่อยนะครับ คมกริบใช้ มันก็จะเหมือนกัน มันก็จะเหมือนตัวนี้นะครับ เราทาสีเรียบร้อยแล้ว งานก็จะออกมา เรียบร้อยครับ แผ่นตัวนี้ระวังระวังหน่อยนะครับ 300พลาดครั้งเดียว 300นะครับ <laughs> เสร็จแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ เอาที่บอกให้
บอกพี่อื่น
ก็สาเขียนเบอร์โทร
พี่อื่นจะเดินไปพอดี แฮมก็อยู่หลัง